สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ channel ตำหนักดวงค่ะ ระหว่างวันที่ สองถึงแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลิปนี้เป็นของ ชาวธนูค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมค่ะ เราเริ่มต้นกันนะคะ ในการจับไพ่ใบแรกก่อนนะคะ ก็คือ อ้าว ได้ สิบ เหรียญมานะคะ สิบ เหรียญนี้มันเป็นความมั่งคั่งที่สุดนะ สิบ เหรียญนะคะ ขนาบมาด้วย อ่า อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะ The Sun ค่ะ แล้วก็ เจ็ดไม้เท้าค่ะ แล้วจบลงด้วย เก้า เหรียญนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ เรื่องราวของการเงินและการงานของคุณนะคะ ของชาวราศีธนูในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มาว่ากันเรื่องของตัวตนของคุณก่อนว่าวันนี้ไพ่ใบแรกที่จับได้ก็คือไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่า เหรียญที่ กระจัดกระจายเนี่ยนะคะ เต็มหน้าไพ่ไปหมดเลยนะคะ ในหน้าไพ่นั้นก็ยังมีความอบอุ่นมั่งคั่งมั่นคงเนาะ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายหมาอีกสองตัวนะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ นั่น นั่นถ้าหมายถึงเรื่องของ อ่า สถานที่ที่คุณอยู่ สิ่งที่คุณเป็น อันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งอบอุ่นและมั่งคั่ง คืออ้นจะไม่ ไม่ชอบพูดคำว่ารวยเนาะ เพราะว่า อ้นก็ไม่รู้ว่าว่าเงินเท่าไหร่คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณรวยอ่ะ เอ่อ มัน มันต้องเป็นเงินเท่าไหร่ คุณถึงจะรู้สึกว่าคุณพอ คุณ อ่า ไม่ ถ้าจนนะ ถ้าจนก็ ขาดแคลน มันก็ มันก็ยังพอจะวัดได้ว่าจนนะ คำว่ารวยมันดูแบบไม่มีที่สิ้นสุด เอาเป็นว่ากินอยู่ใช้พอ พอมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็คุณก็มีความอบอุ่นนะคะ ในครอบครัวในทีมงานในบริษัทที่คุณอยู่นะคะ ในกลุ่มในแผนกที่คุณอยู่เนี่ยแหละ ไอ้ความอบอุ่นความร่วมมือร่วมใจกันนี้นะคะ มันก็จะยิ่งต่อยอดไปให้คุณคิดหยิบจับทำอะไรเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองดีนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมี The Sun ขึ้นนะคะ มีไพ่สวยๆขึ้นนะ มีไพ่ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ มี The Sun ขึ้น ไปอยู่ตรงไหนก็โดดเด่นนะ คำว่า The Sun ก็คือโดดเด่น พระอาทิตย์มีดวงเดียวนะ อยู่ตรงไหนก็ ฉายแววนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรพวกนี้ดีมาก สมอง สมองปลอดโปร่งนะคะ เรื่องปัญญากระจ่างสดใสปลอดโปร่งนะคะ แต่ทีนี้ อ่าอ้นก็เคยพูดเอาไว้นะว่า The Moon นะคะมันก็ตรงข้ามกับ The Sun ทำไมไพ่ตรงข้ามกันมันถึงมาอยู่ด้วยกัน The Moon เป็นอ่าเป็นภาพไพ่ของ ความเครียดความกังวลใจ เครียดอะไรเครียดเกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะคะความคิดของตัวเองอารมณ์ที่หม่นหมองหดหู่นะคะแน่นอนแหละในในสภาพสังคมที่คุณอยู่ใครๆก็เรียกหาใครๆก็เรียกใช้ใครๆก็ชื่นชมนะคะ The Sun มันเป็นอย่างนี้แต่ความเหงาความเซ็งของคุณเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะระบายให้ใครไม่ได้นะคะเป็นเป็นเรื่องมีความเศร้านะอยู่ลึกๆข้างใน บางทีก็เครียดในเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือบางทีก็เครียดในเรื่องที่มัน แก้ไขอะไรไม่ได้คือไม่ได้คิดในเรื่องของการบริหารจัดการแต่มีมันมีความทุกข์มีความเศร้ามีความไม่กระจ่างสดใสอยู่ข้างในใจนั่นแหละ The Moon นะคะนอกจากนั้นเวลา The Moon ขึ้นมามันยังเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหลอกใช้นะคะถูกหลอกใช้ถูกหาผลประโยชน์ไปด้วยนะ The Moon ตัวนี้นะพอเวลามาอ่าเราเราดูแถบเดียวกันอย่างนี้นะคะพอเวลาอ้นดูอ้นจะดูอย่างนี้นะ ขึ้นไปนะคะทางด้านสังคมด้านหน้าตาเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งใครที่หวังในเรื่องของเกียรติตำแหน่งหน้าตาความมั่นคงในหน้าที่การงานถือว่าดีแต่สภาพจิตใจของคุณวันนี้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสดชื่นเพราะพอ The Moon ขึ้นกับเจ็ดไม้เท้านะคะไอตัวเจ็ดไม้เท้ามันจะมี ไม้เท้าที่มันเป็นรั้วรั้วรั้วเป็น ล้อมรอบป้องกันตัวเองหมายถึงการพิทักษ์ผลประโยชน์ตัวเองพิทักษ์ปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะคะผลประโยชน์อ้นว่าคงไม่มากคงจะเป็นรักษาเครดิตรักษาชื่อเสียงของตัวเองเนี่ย วันนี้มีแค่เรื่องนี้ มีมีเรื่องนี้เรื่องเดียวที่เครียดนะคะ จริงๆต้องปล่อยวางบ้างเนอะไอ้เรื่องของการ คำคนนินทาปากคำพูดคนนะคะ The Moon ตรงนี้มันหมายถึงว่า คำพูดอะ คำพูดอ่าหมาเวลามันเห่าพระจันทร์มันก็ไม่ทำให้พระจันทร์ร่วงลงมาใช่ไหมพระจันทร์มันก็อยู่บนฟ้าอยู่ดีอะแต่พอดีว่าพระจันทร์ในรูปนะพระจันทร์ในรูปมันดูเครียดเครียดมันดูเศร้าๆดูกังวลนะคะ อ่ะ จริงๆแล้วเรื่องที่คุณกังวล นะ ไม่ได้เครียดขนาดนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น หรือต่อให้มันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้มีอะไร ที่ทำให้คุณทุกข์ นะคะหรือทำให้คุณเสียหายอะไรมากนักนะวันนี้เนี่ยเจ็ดไม้เท้าดูปกป้องชื่อเสียงเกียรติยศหน้าตาตัวเองเยอะจนเกินไปเยอะจนตัวเองเป็นทุกข์นะต้องวางลงบ้างนะคะ เอ่ออย่าไปเชื่อนะถ้าหากว่าจะโดนแบบ หลอกขายฝันลงทุนเท่านั้นเท่านี้ได้กำไรแบบเว่อร์ๆมากๆอะไรแบบนี้แล้วคุณจะต้องลงเงินก้อนเงินเก็บไปนะคะ มีสติทบทวนพิจารณาแล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับตัวของ ตัวของธุรกิจนั้นๆให้เต็มที่ซะก่อนนะคะใครที่ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานอสังหาริมทรัพย์สัปดาห์นี้งานอสังหาริมทรัพย์กำลังเป็นไปได้อย่างดีนะซื้อง่ายขายคล่องนะคะแล้วก็สิบเหรียญกับ The Sun มาบางคนอาจจะขายทองเนาะขายทองแปลเป็นเงินมาได้จับต้องเงินทองจากของสะสมเก่าๆของตัวเองนะคะทองกำลังขึ้นด้วยของสะสมเก่าๆเนี้ยไม่ใช่แค่จากตัวเองนะจากบรรพบุรุษด้วยเงินกงสีเงินประกันเงินมรดกนะเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณมีโชคลาภวาสนาพอที่จะได้มันมานะคะ ถ้าหากคิดที่จะลงทุนแบ่งเงินเจียดเงินไปลงทุนก็จะเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีแต่ต้องเป็นการลงทุนด้วยปัญญาของคุณเองคิดวิเคราะห์ออกมาด้วยคุณเองนะไม่เอาไปไม่เอาความหวังความฝันของเราไปผูกพ่วงกับคนอื่นแล้วก็ กลายเป็นว่าถ้าคนอื่นเขาหนีไปเชิดไปเขาไม่มีหน้าที่มารับผิดชอบอะไรคุณนะเพราะ มันมี The Moon ขึ้นอยู่เนาะจะถูกหลอกลวงไปหาผลประโยชน์นะคะจะถูกหลอกลวง ทำทำลายเครดิตทำลายชื่อเสียงคุณตรงนี้ต้องระวังนะคะแต่อ้นว่ามันมีปริมาณน้อยนะเพราะว่าไพ่ร้ายมันขึ้นมาใบเดียวบางทีมันอาจจะเป็นความเครียดความฟุ้งซ่านของคุณเองหรือฝันไม่ดีอ่ะแต่ต่อให้ฝันไม่ดีนะ มันในนั้นน่ะในในเรื่องราวของความฝันที่เกิดจากความเครียดความกังวลอะไรของเราก็แล้วแต่นะคะอาจจะฝันแม่นด้วยฝันแม่นฝันเห็นโชคลาภนะคะบ้านเลขที่ที่คุณอยู่เนี่ยเป็นบ้านเลขที่นะคะที่อ่า เป็นบ้านที่เจ้าที่ดีเป็นบ้านที่มีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของคุณเองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองและจะดลบันดาลให้เกิดโชคลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองวันนี้ถ้าจะไป แสวงหาดั้นด้นไปเสี่ยงโชค ไปขอหวยอะไรต่ออะไรที่ไหนไม่ต้องหรอกทำนุบำรุงคนที่อยู่ให้ดีนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยให้ดีนะเลี้ยงดูให้ดีส่งเสริมให้ดีนะคะวิญญาณที่คุ้มครองดูแลบ้านอยู่นะคะดูแลให้ดีกราบไหว้ให้ดีนะคะทำบุญส่งไปถึงให้ดีๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะชาวธนูคิดเชิงบวกไว้และ วิธีแก้พลังงานเสียวันนี้มีไพ่เสียคือ The Moon ตัวเดียว สิ่งที่อ้นจะแนะนำก็คือคิดเชิงบวกรักษาอารมณ์เชิงบวกเอาไว้ให้มากค่ะแล้วก็ใช้ทรัพยากรที่ ตัวเองมีอยู่ให้เต็มที่ให้คุ้มค่าด้วยปัญญานะ มันก็จะแก้พลังงานร้ายๆตรงนี้ได้นะคะ ก็บอกไปแล้วเนอะว่าเออได้ได้อยู่ในที่ที่แบบเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรอะแล้วอบอุ่นมั่งคั่งมาดูเรื่องความรักกันนิดหนึ่ง ความรักของชาวธนูนะคะ ใบแรกนะคะก็คือห้าถ้วยค่ะตามมาด้วย The World ราชาดาบ สี่ดาบ หกถ้วยนะคะแล้วก็จบลงด้วยสามเหรียญนะคะ อ่า ก็คำถามยอดฮิตที่อ้นได้ฟังแทบจะทุกสัปดาห์ก็คือ แฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่า กลับมาแต่เวลากลับมาเนี่ยถ้าหากว่าเพิ่งเลิกกันไปใหม่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการบอกเลิกเพื่อที่จะไปพัก ไปพักไปปรับปรุงตนเองนะคะเป็นการเป็นการเลิกชั่วคราวนะคะ สี่ดาบนี่หมายถึงพักสงบสุข อาจจะสัปดาห์ก่อนๆสัปดาห์ที่แล้วแล้วอาจจะมีเรื่องราวของการแบบมีปากมีเสียงเกิดเรื่องกังวลใจแล้วพักเบรกอยู่กันคนละมุมบ้าน นะคะอาจจะถึงขั้นอยู่กัน ตั้งแต่อยู่กันคนละมุมบ้านหรืออยู่แยกกันอยู่คนละบ้านไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ตัวเองอะไรก็แล้วแต่จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพูดคุยเจรจาต่อรองอะไรกันแล้วก็สานความสัมพันธ์กันได้ดีและบางทีอาจจะต้องใช้ตัวกลางตัวเชื่อมตัวช่วยนะคะเป็นญาติพี่น้องบางคนซึ่งขอให้ดูนะให้มั่นใจว่าเขาหวังดีกับคุณทั้งสองคนจริงๆนะคะหวังดีกับความรักของคุณจริงๆอ่ะนะถึงจะ ถึงจะรับไมตรีรับมิตรภาพรับฟังคำแนะนำของเขานะคะ อันนี้ คนมีคู่แล้วนี่ไม่น่าห่วงหรอกมันไม่ได้เป็นไพ่ที่จะบอกว่าเลิกลาหย่าร้างอะไรกันนะคะอาจจะเป็นช่วงที่แบบพอมีปากเสียงกันแล้วแยกกันอยู่คนละมุมนะเบรก เบรกพักหยุดต่างคนต่างหยุดโดยไม่ต้องสอบสวนไม่ต้องไม่ต้องมาพูดอะไรกันเยอะว่าใครผิดใครถูกคือพักเบรกหยุดแล้วก็เลิกพูดเรื่องนั้นไปเลยนะไอ้ไพ่ สี่ดาบเนี่ยมันหมายถึงพักนะพักความขัดแย้งเพื่อประคองความสัมพันธ์ดีๆเอาไว้นะคะ เอ่อคนที่เป็นโสดอยู่ถามว่า คนที่หนูแอบชอบเขาเอ่อจะมีแววไหมจะมีเกณฑ์ไหมว่าจะได้เป็นเนื้อคู่กันนะคะก็ ต้องใช้พ่อสื่อพ่อชักค่ะมาเป็นตัวช่วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบอย่างนี้ก็ยังคงแอบชอบต่อไปนะคะการไม่ได้แสดงตัวอะไรใดๆมันก็ไม่สิ้นสุดสักทีไม่สิ้นสุดสักทางนะคะการมีพ่อสื่อพ่อชักนะก็ ก็ยังไม่ฟันธงนะว่าเขาจะยื่นยื่นความรักยื่นไมตรีมาแบบฉันชู้สาวนะคะแต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นแค่เพื่อนได้คบหาดูใจไปก่อนถ้าสัปดาห์นี้คุณทำแบบนี้นะการใช้พ่อสื่อพ่อชักตัวกลางอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะได้ทำความรู้จักใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มันยังเป็นในสถานะเพื่อนเนาะยังเป็นความบริสุทธิ์ใสๆแบบเด็กๆอยู่นะคะก็ยังไม่พัฒนาถึงขั้นแบบรักรุนแรงแบบ แบบฉันชู้สาวนะคะยังไม่ยังไม่ ปิ๊งเร็วรักเร็วอะไรขนาดนั้นนะคะจะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะหมดลงแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไปด้วยนะคะไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะและฝากติดตามเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะส่วนใครอยากดูดวงกับอ้นนะคะก็หนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยค่ะแอดไลน์มาที่ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ